สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันในนามคณะผู้บริหาร คณะครู ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่า เข้ารับฟังการปฐมนิเทศออนไลน์ในวันนี้ และขอขอบคุณอีกครั้งที่ท่านมอบความไว้วางใจ ให้ครูของเราเป็นผู้ให้ความรู้ อบรมสั่งสอนบุตรหลานของท่าน ดิฉันขอรับรองว่า ครูทุกท่านจะมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนสุขเจริญผล และสุขเจริญผลแพร่กษา พร้อมทั้งฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกของเราค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ตามวันเวลาที่กำหนด ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนเฉพาะรูปแบบ on air ออนไลน์ on hand เท่านั้น ทางโรงเรียนมีความเข้าใจท่านผู้ปกครองที่ตระหนักห่วงใยในการเรียนของนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดประชุมคณะผู้บริหาร คณะครู เพื่อปรึกษาและสอบถาม ติดตามการเรียนออนไลน์คลิปวิดีโอ on hand ของนักเรียนที่ผ่านมา พร้อมทั้งสอบถามข้อเสนอแนะจากผู้ปกครอง เพื่อนำมาปรับให้ความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูมีความคิดเห็นว่า นอกจากการสอนออนไลน์ในคลิปวิดีโอ on hand แล้วก็ควรจะเพิ่มออนไลน์โปรแกรม Zoom เพื่อให้นักเรียนได้สอบถามข้อสงสัยไม่เข้าใจจากคุณครู ในการสอนออนไลน์โปรแกรม Zoom จะสอนทุกระดับชั้น มากน้อยตามวัย ความเข้าใจของนักเรียน โดยจัดการสอนระดับอนุบาล รูปแบบการสอนออนไลน์คลิปวิดีโอ on hand เป็นชีตและแบบฝึกหัด สอดแทรกโปรแกรม Zoom การบ้าน ในรูปแบบเกมการศึกษาที่เข้าใจง่าย สนุกสนาน เหมาะสมกับวัย ระดับประถม สอนออนไลน์คลิปวิดีโอ เสริมออนไลน์โปรแกรม Zoom เพื่อนักเรียนได้สอบถามข้อไม่เข้าใจและสงสัยจากคุณครูได้ การบ้าน ใบงาน แบบฝึกหัด เกมการศึกษา ระดับมัธยม การสอนออนไลน์คลิปวิดีโอ ออนไลน์โปรแกรม Zoom และโปรแกรม Google Meeting เพื่อใช้การสื่อสารกับนักเรียน การบ้านเช่นกันนะคะเราคงจะเป็นในรูปแบบของใบงาน แบบฝึกหัด เกมการศึกษา เมื่อทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติ คุณครูจะสอนทบทวนการเรียนออนไลน์คลิปวิดีโอที่ผ่านมา ทุกหน่วยการเรียนรู้ ขอให้ผู้ปกครองสบายใจ ไว้วางใจในการสอน การดูแลเอาใจใส่ของคุณครู ในปีที่ผ่านมา เราเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ โรงเรียนก็สามารถนำพาลูกๆของเราฝ่าฟันอุปสรรคขึ้นฝั่งได้อย่างภาคภูมิใจ นักเรียนของเราปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ สอบเข้าในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ โรงเรียนราชวินิตได้ 25 คน โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ 22 คน โรงเรียนบางพลีราชบำรุง 25 คน โรงเรียนปทุมคงคา 5 คน โรงเรียนสุดปราการ 4 คน โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี 3 คน โรงเรียนเทพศิรินทร์สุดปราการ 10 คน โรงเรียนนวมินทราชินูทิศพัฒนาการ 1 คน โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบางบ่อ 5 คน โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า 1 คน โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ 1 คน โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม 1 คน โรงเรียนปีชานุศาสตร์ 1 คน โรงเรียนรัฐบาลในสุดปราการ 22 คน โรงเรียนเอกชนสุดปราการ 28 คน โรงเรียนรัฐบาลและเอกชนต่างจังหวัด 13 คนค่ะ นอกจากนั้นในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอบเข้าในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ นักเรียนเราก็มีความสามารถที่สอบโรงเรียนราชวินิตบางแก้วได้ 3 คน โรงเรียนสตรีสุดปราการ 2 คน โรงเรียนสุดปราการ 4 คน โรงเรียนบางพลีราชบำรุง 5 คน โรงเรียนเทพศิรินทร์สุดปราการ 4 คน โรงเรียนมัธยมวัดด่านสำโรง 2 คน วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ 9 คน วิทยาลัยพาณิชยการบางนา 2 คน วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจ 1 คน โรงเรียนรัฐบาลในจังหวัดสมุทรปราการ 6 คน โรงเรียนเอกชนในสมุทรปราการ 10 คน โรงเรียนรัฐบาลเอกชนในต่างจังหวัด 12 คนนะคะ ค่ะ เราจะมีโรงเรียนแพร่กษานะคะ ที่เราเปิดในระดับชั้นนะคะอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก็สอบเข้าโรงเรียน รัฐบาลได้นะคะสอบเข้าโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของสมุทรปราการได้เช่นกันนะคะโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้1คนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบสมุทรปราการได้9คนโรงเรียนราชวินิตได้9คนโรงเรียนสมุทรปราการนะคะ30คนโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ21คนโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ33คนโรงเรียนบางพลีราชบำรุง5คนโรงเรียนสุขเจริญผลเทพรักษ์4คนโรงเรียนรัฐบาลในจังหวัดสมุทรปราการ18คนโรงเรียนเอกชนในจังหวัดสมุทรปราการ41คนโรงเรียนรัฐบาลเอกชนในต่างจังหวัด10คนนักเรียนของเรานะคะเรียนต่อทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยมศึกษาปีที่1และมัธยมศึกษาปีที่4นะคะค่ะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอให้ผู้ปกครองมีความสบายใจ ไว้วางใจโรงเรียนของเราขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านและครอบครัวสำหรับคุณครูและบุคลากรทางโรงเรียนได้ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ให้ครบทุกคนก่อนเปิดการเรียนตามปกติแน่นอนค่ะ ในความพร้อมด้านอาคารและสถานที่การจัดรถรับส่งเด็กนักเรียนนะคะเรามีคลิปวิดีโอให้ท่านได้ชมนะคะ ทุกขั้นตอนของการดูแลทางโรงเรียนปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 สบค ของในสถานศึกษาตอนนี้ดิฉันต้องยกการรายงานการเรียนการสอนการปฏิบัติตนระเบียบต่างๆให้กับคุณครูโอกาสนี้ดิฉันคณะผู้บริหารคณะครูขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองปกปักรักษาท่านและครอบครัวให้ปลอดภัยมีสุขภาพดีตลอดไปขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ นี่คือครูระดับชั้นอนุบาล1นะคะ ธรรมะขอบคุณค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางศศิธรทีพสว่าง เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1/1 ชื่อเล่นชื่อครูตื้น และเป็นครูหัวหน้าฝ่ายอนุบาล1ค่ะ เด็กๆคะพบกันใหม่ในวันเปิดเทอมนะคะ ธรรมะขอบคุณค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ คุณครูพัชราแหงมงาม ชื่อเล่นชื่อครูโบนะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1/2ค่ะ แล้วพบกับครูโบในวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆ ธรรมะขอบคุณค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสาวรักษ์กลิ่นหอมนะคะ หรือว่าครูรักค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1/3ค่ะพบกันเปิดเทอมนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปางวลัยสมสิงห์ ชื่อเล่นว่าคุณครูมะปาง เป็นครูประจำชั้นห้องอนุบาล1/4ค่ะ แล้วพบกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ คุณครูละอองประเสริฐแก้วนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/5ค่ะ แล้วเอาไว้พบกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัจจพรพรหมพฤกษ์ชื่อเล่นครูแป้ง เป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล ไว้พบกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมฤดีเสียงสุวรรณชื่อเล่นครูโบค่ะ เป็นครูคู่ชั้นอนุบาล1/1และเจอกันวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพวรรณยี่สาคร ชื่อเล่นชื่อครูจักรจันทร์ค่ะ เป็นครูคู่ชั้นอนุบาล1/2ค่ะ เจอกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมัธิราสัมทุ่งช้างค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูเหมียวค่ะ เป็นครูคู่ชั้นอนุบาล1/3ค่ะ แล้วเจอกันนะเด็กๆเปิดเทอมบ๊ายบาย
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางดวงสุดาชัยชาติ ชื่อเล่นชื่อครูดวง เป็นครูคู่ชั้นอนุบาล1/4เปิดเทอมเจอกันนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสายชนแต้วบุญสม ชื่อเล่นว่าครูใหม่ เป็นครูคู่ชั้นระดับชั้นอนุบาล1/5ไว้เปิดเทอมเจอกันนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ชื่อนางกัญญากลางบุตร ชื่อเล่นครูยา เป็นครูคู่ชั้นเตรียมอนุบาล ธรรมะขอบคุณค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภาพรกุมารสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อครูพรค่ะ เป็นครูคู่ชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ และพบกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะ นี่คือครูคู่ชั้นระดับอนุบาล1ค่ะ ธรรมะขอบคุณค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัจจพรพรหมพฤกษ์เป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ และมีครูผู้ช่วยชื่อนางสาวนภาพรกุมารสิทธิ์ค่ะ เด็กๆพร้อมจะเปิดเทอมกันหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วการปฏิบัติตนในการเปิดเทอมนะคะ ก็คือ 1 เด็กๆต้องปิดแมสมาโรงเรียนนะคะ 2 เด็กๆต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนค่ะ 3 เด็กๆต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ในเมื่อเด็กๆปฏิบัติตนเสร็จแล้ว สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมมาโรงเรียน ก็จะมี 1 ชุดนอน 2 ปลอกหมอน 3 ผ้าปูที่นอน เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ปักชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เด็กๆต้องนำมาโรงเรียนนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน รองเท้า หรือขวดน้ำนะคะ เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ เขียนชื่อมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วสิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมเพิ่มสำหรับเด็กๆที่ยังไม่เริ่มขวดนมหรือแพมเพิร์สคุณพ่อคุณแม่สามารถนำใส่กระเป๋ามาให้ได้เลยค่ะ เด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆจะได้อะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ เด็กๆจะได้พัฒนาการทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ มีร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจและสติปัญญา เราไปดูด้านร่างกายกันก่อนค่ะ เด็กๆจะได้พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กๆจะได้ออกไปวิ่งเล่นกลางแจ้ง ได้เดินขึ้นบันไดสลับเท้า ได้การโยนลูกบอล ส่วนด้านอารมณ์นะคะ เด็กๆจะได้รู้จักการจัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะ โดยการที่ถ้าเด็กๆอยากได้สิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เด็กๆจะต้องรู้จักการรอคอย ส่วนด้านสังคมนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักการแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่นในห้องเรียนนะคะ ด้านจิตใจและสติปัญญา เด็กๆก็จะได้เล่นตัวต่อบล็อกแบบนี้นะคะ เพื่อพัฒนาการด้านสติปัญญาค่ะ แล้วในห้องเรียนของเราเด็กๆจะได้เรียนอะไรเพิ่มเติมอีก หนึ่งเลยเด็กๆจะได้ฟังนิทานจากคุณครูนะคะ แบบนี้เลย 2 เด็กๆจะมีสมุดการบ้านเป็นของตัวเองนะคะ สมุดการบ้านก็จะมีทั้งภาษาไทย คณิตศาสตร์ ชาว แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ส่วนครูแป้งก็จะมีให้เด็กพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะ โดยการร้อยสิ่งต่างๆ อย่างเช่นลูกปัด หรือแผ่นต่างๆนะคะ ในการเรียนการสอนในห้องของเรานะคะ ก็จะมีการเรียนคำศัพท์ต่างๆ จะเป็นกอไก่ขอไข่ A B C หรือคำศัพท์ที่เราเจอได้เป็นทั่วไปเลยนะคะเด็กๆ ไว้พบกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ วันนี้ครูแป้งต้องขอกล่าวคำว่าธรรมะขอบคุณค่ะ